เผยข้อมูล TESLA เตรียมพัฒนาหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ TESLA BOT คาดตัวต้นแบบมาปีหน้า ล่าสุดทาง Elon Musk ซี อี โอ ของ TESLA เผยว่าบริษัทกำลังพัฒนาหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่มีชื่อว่า TESLA BOT ซึ่งคาดว่าจะสร้างตัวต้นแบบในปีหน้าครับ โดยจะให้มาช่วยทดแทนงานที่อันตรายและน่าเบื่อแทนมนุษย์ สำหรับหุ่นยนต์ TESLA BOT จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ Humanoid มีความสูง ห้าฟุตแปดนิ้ว หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ ห้าสิบหก กิโลกรัม มีความเร็วในการเดิน ห้า ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใบหน้าจะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลสำคัญครับ โดยหุ่นยนต์ TESLA BOT จะใช้ประสบการณ์ต่างๆของบริษัทกับเครื่องจักรอัตโนมัติในโรงงาน รวมถึงฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ บางตัวที่คล้ายกับเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติในรถยนต์ TESLA ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Elon Musk จินตนาการว่าหุ่นยนต์ TESLA BOT นี้จะมาช่วยทดแทนงานที่อันตรายและน่าเบื่อของมนุษย์ ซึ่งอาจรวมถึงการซื้อของชำหรืองานประจำวันอื่นๆครับ และ ซี อี โอ ของ TESLA ยังได้ทิ้งท้ายว่าทางบริษัทยังคงมองหาวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญเพื่อมาร่วมทีมในการสร้างสิ่งนี้อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ